ต้นไม้หลายต้นนะคะ เราไม่ได้ปลูกขึ้นมาเอง อยู่ๆเขาก็งอกขึ้นมา ตอนแรกๆเห็นไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ดูแล้วไม่ใช่ต้นหญ้า ปล่อยให้เขาโตขึ้นมาตามธรรมชาติ จึงรู้ว่าเป็นพืชผักสวนครัวที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์นำมาทานได้ค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นกระเจี๊ยบค่ะ อากาศร้อนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เมื่อวานฝนตก แต่เช้านี้อากาศร้อนมากค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ต้นพริกต้นนี้ก็ไม่ได้ปลูกเองนะคะ จึงบำรุงด้วยน้ำหมักฉีดทั่วทั้งต้นเลยค่ะ เพื่อเพิ่มให้ต้นพริกมีขั้วเหนียว และทำให้ต้นแข็งแรง มีดอกดกขึ้น ต้นแข็งแรงไม่เป็นโรค พริกต้นนี้มีเม็ดพริกให้เราเก็บไปทำอาหาร พาครัวอยู่หลายเดือนทีเดียวนะคะ ไม่ได้ปลูกเอง แต่พอเขางอกขึ้นมาก็ดูแล รดน้ำให้ปุ๋ย ต้นไม้ก็เจริญเติบโตเหมือนกับต้นนี้ที่ย่าจะนำมาให้เพื่อนๆดู คือต้นกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบแดงนี้เคยปลูกเมื่อปีที่แล้วค่ะ และก็ทิ้งร้างไปนานแล้วไม่ได้ปลูกนะคะ เว้นไปนานมาก อยู่ต่อมาตรงพื้นที่นี้เขาก็งอกต้นขึ้นมาเองค่ะ เมื่อสังเกตเห็นว่าเป็นต้นกระเจี๊ยบช่วงแรกก็ใส่ปุ๋ยคอกให้นะคะ เป็นช่วงที่ต้นเกิดขึ้นมาใหม่ๆค่ะ ปกติต้นกระเจี๊ยบก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะ สามารถปลูกขึ้นได้ในทุกพื้นที่ และเป็นพืชที่ทนแล้งได้ ตรงนี้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าต้นเขาแตกกิ่งหลายกิ่งทีเดียวค่ะ ย่านับคร่าวๆนะคะ ต้นนี้เป็นกอเลยค่ะ เพราะเป็นกิ่งเล็กๆอยู่ข้างในประมาณ หกเจ็ด กิ่ง เป็นพุ่มใหญ่ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ เดี๋ยวจะแหวกใบไปให้เพื่อนๆได้ดูกิ่งกระเจี๊ยบกันนะคะ อ่านี่ค่ะ จะเห็นว่ากิ่งกระเจี๊ยบอ้วนมากค่ะ แล้วก็แตกเป็นหลายกิ่งในหนึ่งต้นนะคะ นี่คือหนึ่งต้นค่ะ แต่แตกเป็นกิ่งหลายกิ่ง แต่ละกิ่งก็อ้วนแข็งแรง กระเจี๊ยบเป็นพืชที่ทน ส่งผลให้ต้นเจริญเติบโต อาจจะมีเมล็ดตกหล่นไว้เมื่อปีที่แล้ว และเมล็ดเหล่านั้นรอดจากปากหอย ปากแมลง หรือปากเจ้าหนูจี๊ดๆนะคะ ก็เลยเติบโตขึ้นมาเป็นต้นกระเจี๊ยบให้ได้เห็นอย่างนี้แหละค่ะ เมื่อเจอต้นไม้ที่งอกขึ้นมาเอง บางครั้งเราก็ทึ่งนะคะ บางต้นประคบประหงม ดูแลอย่างดี เขาก็ขี้โรค บางต้นเกิดขึ้นมาเอง แข็งแรง อย่างต้นกระเจี๊ยบสองต้นนี้แหละค่ะ สองต้นนี้ที่คิดว่าเป็นกระเจี๊ยบแดง เพราะเมื่อต้นอ่อนมีสีเขียวนะคะ เมื่อต้นเขาแก่ขึ้นลำต้นกิ่งก้านสีแดงเข้มขึ้นค่ะ หรือสีแดงอมม่วง เนี่ยค่ะ ลักษณะอย่างนี้ แต่ช่วงนี้ก็จะมีเถาตำลึงมาพันอยู่บ้างนะคะ บนส่วนยอดค่ะ ใบกระเจี๊ยบก็ทานได้นะคะ ใบกระเจี๊ยบจะมีวิตามินเอสูง ช่วยบำรุงสายตา มีรสชาติเปรี้ยวกำลังดี นำมาทานเป็นผักสด ผักแกล้มกับแหนมก็ได้ค่ะ หรือนำมาปรุงอาหารได้หลายชนิด ก็จะมีผักอื่นๆอีกหลายชนิดนะคะ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เขางอกขึ้นมาเอง ผักเหล่านี้จะมีระบบรากที่แข็งแรงค่ะ เราเพียงรดน้ำให้ปุ๋ยเขา เขาก็พร้อมเจริญเติบโตนะคะ บ้านเพื่อนๆมีผักอะไรกันบ้างคะ ที่งอกขึ้นมาเอง โดยเราไม่ต้องปลูกค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย